สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องนาคบัวเพื่อคนอำเภอบารกรรม จะพาท่านมาดูการเททองหล่อพระประธานแบบโบราณที่วัดหนองปิงตำบลท่านางงามอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก เริ่มงานวันที่ 8 9 10 เดือนเมษายน 2565
หนองปลิง ตอนนี้วัดของเราก็ กำลัง สร้างอุโบสถขึ้นมา
อ๋อหลังนี้แหละครับ
หลังนี้จ้ะหลังนี้
สร้างมากี่ปีแล้วครับ
สร้างมา5 ปีแล้วก็ยังไม่แล้วเสร็จเพราะว่าขาดปัจจัยอีกจำนวนมาก
อ๋อ แล้วตอนนี้ สร้างไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ก็ประมาณ30 กว่าเปอร์เซ็นต์จ้ะโยม
อ๋อ
สร้างมาแล้ว30 กว่าเปอร์เซ็นต์
30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังเหลืออีกเยอะเลย
ยังเหลืออีกเยอะอยู่
ก็อยากจะบอกบุญญาติโยม
ก็อยากจะบอกบุญญาติโยมที่ไม่ว่าจะอยู่ทางใกล้ทางไกลนะก็ขอให้ ทราบว่าตอนนี้วัดหนองปิงเรากำลังสร้างอุโบสถขึ้นมาหนึ่งหลังสร้างมาแล้วเป็นเวลา5 ปีถึงปัจจุบันนี้ ก็ได้สร้างไปแล้วประมาณ 30-40% ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างต่ออยู่และก็เดี๋ยวได้ ปีนี้วันที่ 10 เมษายน
จะมีงาน
ก็จะมีงานเททองหล่อพระประธาน
อ๋อครับ
หล่อที่วัดนี้
ครับ
หล่อที่วัดนี้หล่อแบบโบราณหล่อแบบโบราณเป็น
ชื่อวัดหนองปิง
ชื่อวัดหนองปลิงที่หมู่ที่ 7 ตำบลท่านางงาม
หมู่ที่ 7นะครับ ตำบลท่านางงาม
อำเภอบางระกำ
อำเภอบางระกำ
จังหวัดพิษณุโลก
จังหวัดพิษณุโลกตอนนี้ทางวัดก็มี เป้าหมายก็คือสร้างโบสถ์ให้เสร็จ
จะสร้างโบสถ์ให้แล้วที่ทนุบำรุงศาลา
อ๋อ
ก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาก็คือได้ทาสีบ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ส่วนหนึ่ง
เดี๋ยวนิมนต์ท่านอาจารย์พาไปดูทางศาลาดีกว่าครับ
ได้เลยจ้าเชิญ
อ๋อที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ เป็นลูกนิมิตที่เตรียมไว้เหรอ
เป็นลูกนิมิตที่เตรียมไว้แล้ว
มีเจ้าภาพสร้างมาหรือว่าทางวัดสร้างไว้กันเอง
ทางวัดสร้างไว้เพื่อให้ญาติโยมไปจอง
ทาง พระอาจารย์ทวีศักดิ์
มาตั้งแต่มาอยู่ก็ได้จัดสร้างขึ้นมา
อ๋อเนี่ยพวกช่อฟ้าอะไรเนี่ยนะ
หลายอย่างแล้ว เจ้าฟ้าจ้ะเจ้าฟ้า
อ๋อ
ในการเททองนี้ก็จะมีการพิธี ปิดทองลูกนิมิตปิดทองช่อฟ้าด้วยเลย
อันนี้ลูกนิมิตนี่ครบยัง
ครบแล้วจ้ะแต่ยังไม่มียังตอนนี้ยังขาดเจ้าภาพที่จะจอง9
หนึ่งสอง
ลูก ตอนนี้ลูกนิมิตนี่ก็
อ๋อ เนี่ย
ได้
นี่
จัดเตรียมสร้างไว้แล้ว
ก็บอกบุญญาติโยมว่าให้มาจองได้เลย
ให้มาจองได้ถ้าจะจองลูกนิมิตหรือว่าจะจองช่อฟ้าก็มาจองได้โทร 0630967456 ติดต่อที่พระประหลัดคำนึงเกียรติรัตนปัญโยได้เลย
ครับเนี่ยอันนี้อะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นแม่ตะเคียนที่ได้มาเข้าฝันเข้านิมิตพระอาจารย์
อ๋อ มานิมิตพระอาจารย์
จ้ะท่านก็เลยต้องแล้วให้ไปตามหาเอาไปตามหาเจอที่นู้นน่ะเกือบถึงบ้านกลาง
โอ้โห
เขาก็เลย เชิญมาไว้ที่วัด นะอันนี้ก็ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโยมนะก็มีอะไรก็
คือเขามีเจตนาอยากจะมาอยู่
มีเจตนาอยากจะมาช่วยอยากจะมาอยู่ช่วยวัดอยากมาสร้างวัด
ช่วยวัด ช่วยพัฒนาวัดอยากจะมาอยู่กับวัด
อยากจะมาอยู่กับวัด
มาช่วยเป็นเทพที่ปกปักรักษา
จ้า
แล้วก็ทนุบำรุงวัด
จ้า
ครับ
ก็เลยมา
ครับ
มีลาภก็มา
ครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาไปดูศาลา
จะพาไปดูศาลา
ที่กำลังบำรุง
บูรณะขึ้นมา
บูรณะ ที่มองเห็นนี่กุฏิ
เป็นกุฏิตั้งแต่สมัยสร้างวัดใหม่ๆ
ก็ร่วมประมาณ60 กว่าปี
ก็ประมาณ60 ปีก็จะรุดทรุดโทรมไปขนาดนี้จะเหลือก็
อ๋อ
อาจจะต้อง
พระอาจารย์นี่เป็นเดิมทีเป็นคนที่นี่หรือคนที่ไหนครับ
ตอนเด็กๆเป็นคนที่นี่เป็นคนแถวๆนี้
อ๋อ
แล้วก็ไปอยู่ย้ายไปอยู่ที่ชลบุรีแต่พอไปบวชจำพรรษาอยู่ที่สุพรรณ
กี่พรรษาแล้วครับเนี่ย
ทั้งตอนนี้ได้9แล้วจ้ะ
อ๋อ
ไปบวชอยู่ที่สุพรรณไปศึกษาอยู่ที่โน่นเรียนจบนักธรรมเอกอะไรอยู่ที่โน่นแล้วก็ย้ายกลับไปอยู่ชลบุรี
ถือว่าเป็นคนบ้านหนองปิงนี่โดยกำเนิด
ก็เป็นคนที่อำเภอบางระกำนี่จ้ะเป็นคนที่อำเภอบางระกำ
แต่ไปเติบโตไป
ไปเติบโตที่โน่น
ที่ชลบุรี
ที่ชลบุรี
ครับ
แล้วก็
ครับเดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์ช่วยนี่ครับศาลาที่ไหนนี่ก็คือทำหลังคาใหม่
ทำหลังคาใหม่
ทำใหม่ใบละกาใหม่
ทุกอย่างก็เหมือนกับแค่จะทำใหม่ทั้งหลังนะ
อ๋อเราทาสีใหม่
ทาสีใหม่ส่วนไหนที่มันชำรุดทรุดโทรมก็เอาออกมาส่วนไหนซ่อมแซมได้ก็ซ่อมแซม
อ๋อ
ส่วนไหนที่ซ่อมแซมไม่ได้ก็ต้องสร้างใหม่
ก็บอกบุญญาติโยมให้ร่วมมาเนี่ยทั้งโบสถ์ทั้ง
ทั้งโบสถ์ทั้งศาลา
ศาลาการประเรียนแล้วก็ศาลาธรรม
ศาลาเป็นศาลาเนกประสงค์เป็นห้องหอสวดมนต์ด้วย
ศาลาธรรมอเนกประสงค์นะครับ
จ้าศาลาอเนกประสงค์
เดี๋ยวพระอาจารย์จะพาไปดูศาลาอเนกประสงค์แล้วก็แท่นที่จะตั้ง
จะพาไปดู จ้าจ้า
พระ
ท้าวเวสสุวรรณก็จะอยู่ด้านโน้น
ท้าวเวสสุวรรณก็ตรงนั้นด้วยนะครับไปครับท่านผู้ชมที่ดูช่อง YouTube นาคบัวเดี๋ยววันนี้เราไปดูทุกส่วนของวัดหนองปิงนี่เลยครับ
บูรณะประดิษฐานท้าวเวสสุวรรณโน
อ๋อที่แท่นที่เห็นอยู่หน้าเนี่ยที่เทไว้เนี่ยนะครับ
ของวัด จ้าจ้าจ้าตรงนี้
จะมาประดิษฐานวันที่จะถึงงานเนี่ยนะ
จ้าก่อนถึงงานนี้
วันที่
ก็คงจะประมาณวันที่20 มีนานี้ก็จะแล้วเสร็จสมบูรณ์ก็จะ
ก็จะมีการบวงสรวงแล้วก็ทำพิธีพุทธาภิเษกไปพร้อมกันเลยกับพระเครื่องที่จะเปิดให้ญาติโยมสั่งจอง
บวงสรวงพร้อมกัน เลย ที่วัตถุมงคลที่จะสั่งจองนี้
ครับ
ที่จะออกนี้ทุกอย่างนี่เป็นรุ่นแรกหมดเลยของวัดหนองปิงเพราะว่า ถ้าบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาวัดขึ้นมาใหม่ เหมือนกับเท่ากับแทบจะสร้างวัดใหม่เลย
เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ดูช่องนาคบัวรีบสั่งจองนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุทธชินราชแล้วก็
เหรียญกลมท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณที่ท้าวเทพแห่งความร่ำรวยเทพแห่งความโชคดีเทพแห่งการค้าขายร่ำรวยเป็นเศรษฐีรีบสั่งจองได้นะครับเกจิอาจารย์ชื่อดังที่จังหวัดสุโขทัยทั้งพระอาจารย์
เทพแห่งขุมทรัพย์เลยจ้ะ ทั้งพิษณุโลกด้วย อาสมของปู่ฤาษีแสนคำเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านละแวกนี้เป็นอย่างมาก
อ๋อ
ทุกวันนี้ ก็ท่านเมื่อก่อนนี้นู้นอยู่ทางหลังวัดอยู่ชายคลอง
อ๋อเป็น
อยู่มาคู่วัดเลย อยู่มาคู่วัดเลยแต่ก็ได้เชิญขึ้นมาประดิษฐ์
อ๋อ คู่วัดเลย
นี่มาอยู่ที่อาสมใหม่หลังนี้
แล้วที่ เห็นรูปอยู่ด้านหลังข้างบนนั่นเป็นรูปพระเครื่อง
นั่นเป็นรูป
พระเครื่อง
ของปู่ฤาษีแสนคำนี่แหละ
อ๋อก็สร้างพระเครื่องด้วยเหรอ
สร้างมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้ยังพอหาได้ไหมวัตถุมงคล
แต่ ก็ยังพอหาได้อยู่
เหรอ
พอหาได้อยู่แต่ตอนนี้ก็ระวังก็จะมี
นี่ครับ
ของเก๊ของเลียนแบบขึ้นมาบ้างแล้ว ก็เจอกันบ่อยๆ
ครับ ครับนี่ครับ วัตถุมงคลที่ทางวัดหนองปิงได้สร้างไว้ในอดีต ก็คือเป็นหลวงพ่อหลวงปู่ฤาษี
แสนคำ
แสนคำนะครับที่เห็นอยู่นี่
เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านละแวกนี้เป็นจำนวนนะครับปู่ฤาษีแสนคำ
อันนี้ ฤาษีแสนคำนะครับท่านผู้ชม นะ
ลืมบอกไปเดี๋ยว ที่มีพุทธาภิเษกก็จะมีรุ่นสองขึ้นมา เป็นเนื้อ เหล็กน้ำพี เป็นเนื้อเหล็กน้ำพี
อ๋อ
ตอนนี้กำลังจัดสร้างอยู่เดี๋ยวก็จะมีมาเข้าพิธีพุทธาภิเษกแต่มีจำนวนไม่มาก มีขึ้นมานิดหน่อยเอง
อ๋อเป็นรุ่นกรรมการ
นะ เป็นรุ่น <laughs> กรรมการจะน้อยหน่อยสร้างน้อยหน่อยฮะ
รุ่นกรรมการจะน้อยหน่อย ครับ ก็ฝาก ท่านผู้ชมที่ดูช่อง YouTube นาคบัวก็รีบ โทรมาจองกับท่านพระอาจารย์ได้เลยครับ ครับนิมนต์พระอาจารย์ไปที่
ศาลาหลังนี้เป็นศาลาอเนกประสงค์หรือว่าที่อาตมาได้ใช้ชื่อว่าศาลาร่วมใจเพราะ
อ๋อ
ทำไมถึงใช้ชื่อศาลาร่วมใจก็เพราะว่าเมื่อตอนที่อาตมามาจำพรรษาแล้วที่นี่
ชื่อศาลาร่วมใจนี่ครับท่านผู้ชม2565ก็เพิ่งเริ่มเมื่อปีใหม่นี่เหรอ
เพิ่งจะเริ่มสร้างฮะหลังนี้เพิ่งจะเริ่มสร้างขึ้นมาเลย
โอ้โห สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมนี่ฮะเป็นรูปคล้ายๆเหมือน เหรียญแบบ
เลียนแบบไม้สักฮะ
เหรียญแบบไม้จริง
ไม้จริง
โดยเฉพาะไม้สัก
ฮะ
แม้แต่รั้วนี้ก็ใช้เป็นปูนทั้งนั้นใช่ไหมครับ
เป็นปูนทั้งนั้น
อ๋อ
เพื่อให้ความคงทนแต่ค่อนข้างจะเหมือนไม้มาก
เป็น เรียกอะไรเป็นวิจิตรศิลป์
จิตศิลป์รุ่นใหม่
เป็นศิลปะในการสร้างรุ่นใหม่นะฮะ
ข้างบนนี่ก็ยังเป็นไม้สักอยู่แต่ว่าพวกเสาพวกอะไรนี่ก็จะเป็น
ครับ
นี่จะเป็นอันนี้ก็สร้างไปแล้วศาลาหลังนี้ก็สร้างเสร็จประมาณ 80% แล้ว ตอนนี้ก็ยังเหลือเก็บสีอีก หน่อยนึงแล้วก็ขัดพื้นอีกหนึ่งรอบก็จะได้ลง
อ๋อ สวยงามมากเลยตอนนี้
สวยงามมาก
ยัง
ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์
ยังกำลังสร้างอยู่ แต่วันนี้ช่างเขาหยุด
ช่างหยุดพอดีวันนี้
แล้วถ้าขัดเราก็จะสวย
ขัดแล้วสวยจะขัดพื้นใหม่
วัตถุประสงค์ที่จะใช้เรานี่เป้าหมายคืองาน
ก็คือ เป้าหมายก็คือใช้เป็นทั้งหอสวดมนต์เป็นทั้งเรือนรับรองเป็นทั้งศาลาปฏิบัติธรรมใช้ได้หลายอย่างเลยเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ ศาลาปฏิบัติทำอย่างดีเลย
ปฏิบัติธรรมด้วยคือหลังไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เล็กจนเกินไป เวลาเรามีทำบุญหรือว่ามีอะไรก็ไว้รับแขกรับญาติโยมที่จะได้ มา ชมมาดูวัดหนองปิง ทุกอย่างก็ เลยต้องสร้างไว้เพราะวัดหนองปิงยังขาดอะไรอีกหลายๆอย่าง
อืม
ตอนนี้ก็ได้ทำ
พระอาจารย์ครับที่ศาลาที่ริมรั้วนั่นเขา
อ๋อนั้นเป็นตลาดนัดที่จะมีตลาดนัด ของวัด
ของประจำหมู่บ้าน
ของประจำหมู่บ้านเขา
แต่ เพื่อเก็บรายได้เข้าวัด
เก็บรายได้เข้าวัด
พัฒนาวัดบำรุงวัด
จ้ะเก็บรายได้เข้าวัดบำรุงวัดนี่แหละ
ครับ ก็จะใช้เป็นที่ต้อนรับแขก เป็นที่สวดมนต์และปฏิบัติธรรม
เป็นหอสวดมนต์ปฏิบัติธรรม
ครับ
หรือว่ามีทำบุญเล็กๆน้อยๆก็ทำกันที่นี่
อ๋องานบุญแรกใครจะทำบุญ100 วัน
ใช่จ้ะใช่
ปู่ย่าตายายทำวันครบรอบทำบุญครบรอบปู่ย่าตายายก็ใช้ศาลาเล็กนี้ได้เลย
ทำบุญ 100 วันทำบุญ 7 จ้ะ เราถวายสังฆทานมาอะไรก็ใช้พระก็จะติดงานต้องทำ
ครับ เขาก็จะติด ใส่ไฟแล้วก็ใส่ฝ้าไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้ก็อยากจะใส่ฝ้าเพื่อบางครั้งอาจจะหน้าร้อนจัดบางทีอยากจะติดแอร์
อ๋อจะทำเป็นห้องกระจก
ไว้เผื่อเวลาใครมาทำบุญมาอะไรก็ให้ความสะดวก
อาจจะติดกระจกจะพัฒนาไปข้างหน้าจะติดกระจกติดแอร์ เดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์ไปดู พาดูตรงที่เป็นไฮไลท์ฝีมือของช่าง
มีของช่าง
ครับ
นี่ก็เป็นฝีมือของ เป็นงานปั้นสดต้นปั้นสดทั้งนั้นเลยนะ
อ๋อปั้นฝีมือทำก็สดๆไม่มีพิมพ์ไม่มีแบบ
ทำกันสดๆไม่มีพิมพ์ไม่มีแบบ
อันนี้เหมือนไม้เก่าโบราณที่ผุพังๆครับท่านผู้ชม นี่ฮะลายเดียวกันเลยเนี่ยลายเดียวกับไม้ผุพัง
อันนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อย
แต่นี่ช่างเขาไม่ได้มีพิมพ์
ไม่ได้มีพิมพ์แต่ไม่มีพิมพ์
ใช้ ฝีมือในการแต่งเนี่ยนะ
แต่งปั้นสดหมด
ตอนนี้สมบูรณ์แบบ 100% หรือว่าจะต้องแต่งสีอีก
ยังจะมีแต่งอีกนิดหน่อยยังมีแต่งอีกหน่อยนึงนะตอนนี้แต่งอีกหน่อยนึง
อ๋อแต่งสีอีกนิดหน่อย
ก็เหมือนกับพวกเสาเนี่ยนะจะมีว่าวมีแหวงมีเหมือนกับไม้ผุไม้อะไรฮะ
เหมือนต้นไม้
ไม้ที่มันกัดก่อนเป็นเกลียวเป็นอย่างเงี้ย ที่ทำนี่ก็ยังต้องงานมีต้องมีงานเก็บสีอีกหน่อยนึงงานเก็บ
อ๋อ
อีกนิดหน่อย มีรูมีโพรงเหมือนกับไม้จริงๆยิ่งดูด้านนี้จะยิ่งเหมือนไม้มากเลย
ครับ
ด้านนี้ยิ่งเหมือนไม้มากเลย
อ๋อด้านนี้เหมือนมากเลย
แล้วเสร็จมาแล้วนะอันนี้ก็การ
เหมือนไม้เก่าไม้โบราณ เหมือนไม้เก่าไม้โบราณครับท่านผู้ชม
เจริญพร ญาติโยม พุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญ นี้อาตมาภาพพระปลัดคนึงเกียรติรัตนปัญโยเจ้าอาวาสวัดหนองปลิง ก็จะมาขอบอกบุญญาติโยมพุทธศาสนิกชน ว่าตอนนี้วัดหนองปลิงของเรา กำลัง บูรณะปฏิสังขรณ์ วัด ขึ้นมาใหม่ เพราะว่าวัดหนองปลิงนี้ มีประวัติอันยาวนานได้ก่อสร้างวัดมาแล้วก็เป็นเวลาเกือบ60 ปีแล้ว แต่ก็ยังขาดอุโบสถ ที่ ภิกษุสงฆ์จะได้ใช้ทำสังฆกรรม ก็เลยได้สร้างอุโบสถขึ้นมาหนึ่งหลัง สร้างมาแล้วก็ หลายปีแล้วตอนนี้ก็ได้บูรณะและก็ได้เริ่มสร้างต่ออีก ตอนนี้ก็แล้วเสร็จมา ประมาณ 30 ถึง 40% ก็ประมาณนี้ แต่ก็ยังขาดปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก ก็เลยได้บอกบุญญาติโยมที่อยู่ ทั้งชาวบ้าน วัดหนองปลิงและใกล้เคียงเป็นนาเชียงหวายวังถ้ำและก็ ญาติโยมในเขต อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก และต่างจังหวัด ที่มีความประสงค์จะร่วม ทำบุญสร้างอุโบสถ ของวัดหนองปลิงก็ทุกอย่างก็ต้องใช้ปัจจัยก็เลยบอกบุญญาติโยม การเททองของวัดหนองปลิง ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 8 9 10 นี้ก็เลยจะบอก กำหนดการของวัด ว่า วันที่ 10 เมษายน 2565 นี้เวลา 18 นาฬิกา หรือ 6 โมงเย็น ก็จะเริ่มพิธีบวงสรวง เป็นบวงสรวงใหญ่พิธีเปิดวัด หลังจากนั้น พระสงฆ์หมู่ใหญ่ ก็จะ เริ่ม เจริญพรเจริญพระพุทธมนต์และสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร หลังจากนั้นเวลา 20:39 นาที ก็จะเริ่มพิธีเททอง ในการเททองครั้งนี้ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชรัตนสถี เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก ท่านก็ได้ สงเคราะห์มา ร่วมเป็นประธานในการเททอง ก็ขอเชิญญาติโยมที่จะมาร่วม เททองพระประธานของวัดหนองปิงที่จะจัดงานในวันที่ 8 9 10 ในการนี้ก็ยังมีการพิธีพุทธาภิเษก วัตถุมงคลอีก หลายรายการ ถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะได้รับวัตถุมงคลไว้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่ตัวท่าน ก็ขอเชิญได้การ ทำพิธี พุทธาภิเษกนั้น ทางวัด ก็ได้นิมนต์หลวงพ่อ จง จากวัดบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย มาร่วมนั่งปก แล้วก็ยังมีหลวงพ่อทวิน ก็มาจากจังหวัดสุโขทัยเช่นกัน แล้วก็ยังมีหลวงพ่อราม จากวัดวังเงิน ก็จังหวัดสุโขทัย แล้วก็ยังมีหลวงพ่อพระคุณรองครูจำลอง วัดแหลมโพ จากตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ยังมี พระภิกษุสงฆ์อีกหมู่ใหญ่ที่ท่านจะได้ร่วมนั่งปรกในครั้งนี้ วัตถุมงคลก็จะมี หนึ่งก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อ ชินราชใบเสมาลงยา มี7 สี 7 สี 7 วันและท่านประสงค์จะ เกิดวันไหนท่านจะประสงค์สีอะไรก็ มาจองได้ในวันงานท่านจะได้รับ หลังจากพิธีพุทธาภิเษกแล้วท่านก็จะได้รับ เหรียญหรือวัตถุมงคล นี้ไป ก็ยังมีเหรียญกลมก็เป็นเหรียญกระไหลเงินหน้าทอง เป็นเหรียญหลวงพ่อพุทธิเนราชเหมือนกัน ด้านหลังก็จะเป็นรูปอุโบสถ วัตถุมงคลที่สร้าง และที่ทำพิธีพุทธาภิเษกใน วันนั้น เป็นเหรียญและเป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกของวัดหนองปลิงทั้งสิ้น มีการตอกโค้ด เรียบร้อยหล่อแบบโบราณคือต้องมาตั้งมาทำเตาที่นี่มาหลอมทองที่นี่ ถ้าญาติโยม จะมีงานร่วมซื้อทอง เททองก็ขอเชิญได้ ในวันนั้นจะมี ในวันที่8ที่9นั้นเราจะมีการจำหน่ายทอง ไม่ว่าจะเป็นทองแท่งหรือจะเป็นแผ่นดวง เราเรียกว่าดวงมงคล เราก็มาเขียนชื่อในแผ่นทองเพื่อจะหลอม เป็น พระประธาน ที่เราจะได้ประดิษฐานไว้ในอุโบสถ ของวัดหนองปลิง ถ้าญาติโยมมาไม่ได้ ก็ โอนเข้าบัญชีเป็นธนาคารกรุงไทย สาขาอำเภอบางระกำ ชื่อบัญชีของวัดหนองปลิงโดยตรงติดต่อที่เจ้าอาวาสเบอร์โทรก็ พระปลัดคนึงเกียรติรัตนปัญโยเบอร์โทร 063 096 7456 063 096 7456 พิธีพุทธาภิเษกนี้ ไม่ใช่มีเฉพาะเหรียญเสมาและเหรียญกลมนะโยม ยังมีท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณในวันนั้นเราก็มีแล้วก็มีพุทธาภิเษกใหญ่เป็นวัตถุมงคลด้วยในวันนั้น ก็ขอเชิญญาติโยมเข้าพิธีใหญ่ทุกอย่างจะเข้าพิธีใหญ่ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่พิธีบวงสรวง บวงสรวงก็เป็นพิธีพราหมณ์ ถึงจะ มา ทำพิธีพุทธใหญ่เป็นพิธีใหญ่เลย ถ้าญาติโยมมีความประสงค์สนใจ ที่จะได้วัตถุมงคล หรือ จะมาที่วัดในวันงานก็ขอเชิญได้เป็นอย่างดีอาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรให้กับญาติโยมทั้งหลายที่ท่านได้ชมคลิปนี้และท่านที่มีจิตศรัทธา โมทนาสาธุกับการได้หล่อพระประธานสร้างอุโบสถและปฏิสังขรณ์วัดหนองปลิง ที่1 หมู่ 7 ตำบลท่านางงามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนี้ก็ขอ ให้มีอายุวันโนสุขังพลังมีแต่ความสุขความเจริญสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการเทอญสา ธุ